สวัสดีครับ รีวิวนะครับ XS นะครับ number 4022 นะครับ SUPERMAN นะครับผม ส่วนคอขยับไม่ได้นะครับ โอเค สกรีนนะฮะ สกรีนค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับยี่ห้อนี้ไม่ค่อยเห็นงานตามท้องตลาดบ่อยนักนะครับ เสียดายตรงผ้าคลุมนะครับ ถ้าเกิดมีผ้าคลุมจะสวยกว่านี้นะฮะ ส่วนมาก Big Fig รุ่นหลังๆเนี่ยครับผมเขาจะมีผ้าคลุมเป็นยางแบบนี้นะฮะ นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่ไปยืมผ้าคลุมของแบทแมนมานะครับผม ถ้าเกิดมีผ้าคลุมสีแดงจะสวยกว่านี้ แต่นี่มันไม่มีผ้าคลุมนะครับผม เสียดายเหมือนกันนะฮะ แต่เนื้องานจุดขยับข้อต่อนี่ทำออกมาได้ดีเล่นสนุกนะครับ Big Fig ขนาดนี้ครับเหมาะสำหรับเด็กๆนะฮะ4 ขวบ 5 ขวบ 6 ขวบขึ้นไปนะครับผมเล่นได้จะสนุกมือมากนะครับ มันไม่ต้องแบบประคบประหงมหรือว่าคอยกังวลว่ามันจะถลอกหรือว่าจะพังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างจะทนนะครับผม แต่ถ้าเกิดเรามีเป็นครบซีรีส์อย่างเงี้ยครับ สะสมจะสวยเหมือนกันนะครับ Big Fig ยืนเรียงกันหลายๆตัวนะครับผม ด้านหน้ากล่องนะครับ ด้านบนกล่องจะบอกรหัสพร้อมชื่อตัวละครนะฮะ ด้านหลังเป็นเพื่อนๆในซีรีส์นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ